โรเซ่ค่ะ เมมชื่อ member แบ็คพิงค์แต่ละคนนะคะในโทรศัพท์ค่ะว่าอะไรบ้างนะ แล้วก็แอลเกาหลีค่ะ ยังถามอีกด้วยนะคะว่ารู้ไหมคะว่าลิซ่าเนี่ยเรียกโรเซ่นะคะว่าอุนจิค่ะ อัปเดตล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ มาให้เล่าให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ เมื่อโรเซ่แบ็คพิงค์ค่ะ ไปขึ้นปกให้กับนิตยสารแอลเกาหลีนะคะ ฉบับเดือนมิถุนายนค่ะ ก็มีการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ก็ถามค่ะว่ามีการเมมเบอร์นะคะ เมมชื่อของ member ในแบ็คพิงค์เนี่ยแต่ละคนในโทรศัพท์นะ มีการตั้งชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ โรเซ่ค่ะก็บอกว่าของเจนนี่ค่ะ ตั้งเป็นเจนนี่แล้วก็เป็นหมีนะคะ ก็คือเพราะว่าเจนนี่เนี่ยเธอชอบ teddy bear นั่นเองนะคะ ส่วนพี่จีซูค่ะก็ตั้งเป็นซูย่าแล้วก็มีรูปเต่านะคะกับกระต่ายค่ะ เพราะว่าชื่อเล่นของพี่ซูก็คือ Turtle Rabbit นั่นเองแล้วก็ทีนี้ค่ะก็มาถึงชื่อของลิซ่าค่ะแอลก็ถามว่าโรเซ่นั้นตั้งเป็นอะไรนะคะโรเซ่ก็บอกว่าของลิซ่าเนี่ยก็เป็นลิซ่ากับหัวใจสีขาวนะคะแล้วก็บอกประมาณว่าจำไม่ได้นะว่าทำไมนะถึงตั้งเป็นหัวใจสีขาวนะคะ ก่อนจะพูดเสริมว่าลิซ่าเนี่ยเธอดู innocent นะคะแหมไม่บอกเหตุผลที่แท้จริงนะคะหรือว่าอุบไว้รู้กัน2คนหรือเปล่าคะนั่น ลองเดากันดูนะ แต่ว่าหัวใจสีขาวค่ะ มันก็แปลว่า innocent เป็นความรักที่บริสุทธิ์อะไรแบบนี้เนาะมันก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วแอลค่ะก็เลยถามอีกด้วยนะคะว่าลิซ่ามาที่นี่หนก่อนใช่ไหมเธอค่ะบอกว่าเมมชื่อของโรเซ่นะคะว่าโรซี่พูฟนะคะก็คืออุนจิโรซี่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เลยถามนะคะว่าโรเซ่เนี่ยเห็นแล้วหรือยังนะคะโรเซ่ค่ะก็เลยบอกว่าเห็นแล้วนะคะ แล้วก็มีการเล่าที่มาที่ไปค่ะ บอกว่าตอนแรกเนี่ยพี่สาวของเธอค่ะ เรียกแบบนี้ก่อนนะคะ พอเอาไปบอกลิซ่าค่ะลิซ่าก็ชอบใจใหญ่นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เลยเรียกเธอมาโดยตลอดนะคะว่าโรซี่พูฟอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วโรเซ่ค่ะก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นค่ะก็เลยเรียกลิซ่ากลับไปนะคะว่าลิซ่าพูฟเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันก็ไม่ใช่ชื่อเล่นนะคะ แค่เอาไว้เวลาที่เราเรียกกันแบบนั้นคือมันแบบน่ารักดีอะไรแบบนี้ค่ะแหมก็น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆนะคะ มีชื่อพิเศษนะคะเอาไว้เรียกกัน2คนด้วยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ เห็นเธอค่ะไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร Elle นะคะ ถึงที่มาที่ไปค่ะในการเมมชื่อของ member แบ็คพิงค์ในมือถือนะคะของแต่ละคนค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า